สวัสดีค่ะ ทีม Panda Thailand วันนี้วันที่ หก นะคะ ของการตามติดน้องแอนนาเสือ ในการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสอง Competition ระหว่างรอน้องแอนนาเสือเดินทางมาทานดินเนอร์ เราก็มาร่วมชมบรรยากาศทีมงานชาวไทย และสัมภาษณ์แอนเดรียเมษากันค่ะ
เรามีเพจอีกเพจหนึ่งด้วยที่ไลฟ์อยู่นะคะตอนนี้ สวัสดีค่ะ อุ๊ยวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวหรอคะ
โอ้โหวันนี้มามากับนี่ค่ะ
ถ่ายได้ไหมคะ
ถ่ายได้ค่ะ
ถ่ายได้นะคะ เออถอดมาสก์ได้ไหมคะ อ่าด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ครับ
ขออีกทีขออีกทีขออีกที ชื่อโทแค่นี้เลยเหรอครูเจน
ซื้อดม
เพจเพจนี้แรงขึ้นทุกวันอะไรไปดูเซนต์มาค่ะวันนี้
มานะเอฟ
แต่อย่าบอกนะอย่า
ซี จริงนะคะ
ใช่ค่ะ เอฟ ซีตัวจริงแต่หลับ
แต่เสียดายนะไม่ได้เข้ารอบ
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่า
อ๋อเพราะสกอร์ก็ไม่ได้เข้ารอบอ๋อวิแรงมากไม่เป็นไรถือมาถึงตรงนี้แล้วใช่มาถึงนิวออร์ลีนส์แล้วแล้วก็เซนก็เป็น
ถึง ชนะก็ไม่เข้าเพราะคะแนนเสียไม่ได้เออแต่ถือว่าได้มา นิวออร์ลีน นี่ค่ะ
ทีมของนิวออร์ลีนส์เนาะ
วันน
ชื่อชื่อร้านอ่านว่าอะไรคะ
ี้ เบนนี่ปะ
เบรนนันเบรนนัน
เบนนัน
เบรนนันเบรนนันโอเคตอนนี้
เบนนันภาษาฝรั่งเศสอักซองใช่ไหม
ใช่ครับเบรนใช่ครับเบรนนัน
เบนนัน
มีคนบอกว่าตอนนี้ไม่ได้อยากอยากดูไม่อยากอยู่ดูไลฟ์บรรยากาศเลย
เอออยากดูใคร
อยากดูผู้ติดตาม
เด็กถือไฟ
ตลอด
เด็กถือไฟเด็กถือกล้อง
ตลอดเลยเออ
ที่จะบอกว่านี่ไลฟ์ในอยู่ในเพจอะไรคะ
พูดได้ไหมพี่จี้ค่ะ
พูดได้ไหมพี่จี้เพจพูดได้ไหมพี่จี้นะคะให้ดูเบื้องหลังเพจพูดได้ไหมพี่จี้เออคนพิมพ์กันเข้ามาเต็มเลยนะคะโดม
เออ
เออ
เขาพิมพ์มาแค่เออหนึ่ง
นี่มานี่ก็ชอบตรงที่ว่า อ่านส่องแสงกันไปส่องกันมานะ
ยังไง ส่องไปส่องกันมาครูเจนเลิศแอะครูเจนเลิศเลิศยังไงเลิศยังไงเธอพูดสิ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะดู energy ของแอนนาเสือพร้อมๆกัน
โอเคได้เลยเดี๋ยวเราเจอกันพร้อมๆกันตรง
เออ
energy นะ energy ลูกสาว
นี้
ที่
เราต้องกดดังๆนะ
ใช่
แอนนาเสือ
เออ
แอนนาเสือ
energy energy
เออ
เราจะตะโกนว่าไทยแลนด์เหมือนวันก่อนไหมไทยแลนด์นะโอเครู้
Thailand
เห็นไหมแต่ energy ครูเจนตอนนี้คือชนะ
เรื่องอะไรคะพี่ปูนี่เอานางงามหลุดมาได้ไงอะคะ
อ่า
จะบอกว่าอแมนด้าว่ะมีคนบอกว่าน้องอแมนด้ามาเดินเลย
ว่า ว่า อ๋ออย่าลืมใส่แมสแล้วตรงนี้มีใส่อยู่คนเดียวโอเคอะ
อ่ะเดี๋ยวจะเป็นคนถือไฟให้แล้วกัน
อะไรนะคะ โดม แองจี้หล่อมากเดี๋ยวนะแองจี้หล่อมากแต่ไม่เห็นหน้าแองจี้เลยงงงงตรงนี้
เอาแมสอยู่ในรถ
อ้าวอ่ะเขาพี่ปูแรงนะพี่ปูตอนตอนแรกคนคนรักพี่ปูอยู่นะ
เออตอนเนี้ยตอนเนี้ยทัวร์ลงแล้ว
นุ้งโดมนุ้งโดมน้องโดมใช่ไหมอ๋อนุ้งโดมเอาถ่ายกลับถ่ายกลับถ่ายกลับถ่ายมาถ่ายกลับเหรอคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่ถ่ายตัวเองบ่อยนะ ก็เอาเป็นว่า โอ้ยแคเรนแรงอ่ะ เธอเธอว่าเป็นแคเรนเหรอ เธอว่าฉันเป็นแคเรนเขาแรงมากนะคะ
งั้น
อะไรนะ
ลองจี้ลองจี้มาอยู่ข้างครูเจน
ทำไมอ่ะ
นี่
อ่า
เออเราจะได้ถ่ายด้วย
อุ้ย เขาบอกที่เป็นมนุษย์ป้า โดม โดมแรงไปไหม อย่าแรงได้ไหม บอกเป็นแคเรนเลยเหรอ
เดี๋ยวป้าป้า ป้าอย่าไปก่อนมากเดี๋ยวทัวร์ลง
เดี๋ยวทัวร์ลง
ไม่เดี๋ยวมนุษย์ป้านี่คือพี่ปูหรือจี้
นี่เลย
อ๋อทำหน้าที่อะไรนะ
อ่าทำหน้าที่ทำหน้าที่
อะไร เอ้า
อ่าโอ้แรงมาก
แรงมากเลยไป
ผมไม่อยากได้ airtime
เธอบอกเขาไปเองเหรอ
ไม่เขาอยากดู
เขาอยากดูเธอนะเขาไม่อยากดูทั้งสองคนนะ
ตอนนี้คนในไลฟ์อะไม่อยากดูดูไลฟ์ของเราแล้ว
เออ เออไม่อยาก
อ่ะอ่ะ
เออใช่ไหม
ดู
อ่ะแล้วแต่
เอาแล้วแต่
แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่
ก็แล้วแต่ เออโดมน่ารักไหมคะทุกคนถ้าน่ารักขอดาวหน่อยขอดาว
ขอดาวหน่อยโอ้ย
ขอดาว
ขอส่งหน่อยใน YouTube นะคะขอส่ง Super Chat หน่อยค่ะ
ขอส่งหน่อยขอส่ง เอ
เอ
อเออ
อ ส่ง Super Chat ให้กำลังใจ
อันนี้ไลฟ์อยู่ใน YouTube เหรอคะ
ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook
เออ เลิศอ่ะแม่แม่ใช้ใช้ใช้
เออ ใช้ไอ้ไอ้แบบ
StreamYard หรอ
พิมพ์อะไรนะอ่านจบ
เออ เลิศ
อืม
เน็ตแรงอยู่ที่นี่
อ่ะเดี๋ยวทำบ้างเออแรงใช่ไหมขอ
True ไฟว์จีค่ะ
เดี๋ยวอาจแจ้ไปฮะ
แอบดูหน่อยได้ไหมขอ
True ไฟว์จี
เออ True ไฟว์จี
นะครับ
ค่ะ
นี่บอกเลย
อุ้ยมันก็ชัดนะ แล้วมันสะดุดไหมอ่ะ
เร็วแรง
มันสะดุดปะ
เออ ข้ามน้ำข้ามทะเลก็ยังชัดเจนอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่อ่าไม่สะดุดนะคะโดมบอกไม่สะดุดก็ไม่สะดุด <laughs> ทำไมอ่ะอ่ะพูดพูดพูดเลยอ่ะพูด
ดีกว่าโทรศัพท์พี่เน่
เอ้ย ดีกว่าโทรศัพท์ อ่า แรงนะ คือเห็นเห็นโดมอย่างนี้แรงนะอ่ะแต่แต่
แต่แต่แต่อ่ะเอาคำว่าเท่าเทียมอ่ะเท่าเทียมนะ เธอมีวิวมากกว่าของของเรานะครับ
มีวิวรอดปะ
เธอคนตามเขาเป็นล้าน
อุ้ยยังยังเก้าแสนเก้าแสนอยู่
เก้าแสนเออเรามันแค่หลักสี่แสนกว่า
อืม
เอาเป็นว่าถ้าอยากเห็นโดมบ่อยๆให้กดไลค์กดแชร์ไปก่อนเดี๋ยวจี้จะแอบ
พูดแล้ว
อะไรก็
อุ้ยแม่ตะโกนเรียกเลยอะกลับไป
เล็งดูชุด
สิบกว่าวันสามสิบลุคงงไหม
อ่ะขอไฟหน่อยจ้าไฟจ้า
ไฟไฟพี่นนท์พี่นนท์
วันละสามลุค
ไฟ
จะบอกว่า
ผิดผิดเพจ
ผิดเพจผิดเพจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแชร์แชร์กันเนาะ
แชร์กันคุณเจมส์ยืนตรงนี้เร็ว
มาค่ะมา
จะได้หน้าสว่างเป็นยอมใหญ่
ภาพแม่หน่อย
ไม่จะบอกว่า
นี่คือผู้บัญชาการของเราน้องโดมอ่านมาในโลก
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเราจะได้บอกว่าอะไรนะ ให้ทุกคนรอดูชุดน้องวันนี้
อ่า
เออ ชุดดินเนอร์
ว่าดินเนอร์วันนี้ชุดเนี้ย
ครูเจนกล่องเสียงเตรียมหรือยัง
พร้อมแม่เออเอเนจีลูกสาวแอนนาเลิศ
เออ ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าครูเจนคือต้นเสียงเลยนะ
ตอนเสียง
ไม่ จริง ๆ ครูเจนก็เป็นหนึ่งใน ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแอนนาตั้งแต่เด็ก
ว้าว
ว้ายแม่พูดหนูน้ำตาไหล
จะร้องไห้แล้ว
ๆอ่า คนไม่รู้
คนบอกว่าคนชอบมาว่าหนูว่าหนูดราม่า
ดราม่าเรื่อง
หนูดราม่าว่าทำเป็นแบบแอปร้องไห้เวลาพูดถึงเรื่อง
ว้ายเมษา
พูดถึงเรื่องแอนนา
แป๊บนึงนะคะแอนเดรียเมษาแอนเดรียเมษาฮัลโหลไฟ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 แอนเดรียฮัลโหลแอนเดรียโอ้ยข้ามได้ไหมอะ
แอนเดรียเมษา สวยเลิศ
ฮัลโหลแอนเดรียโอ้เราต้องตามไปก่อนนะคะแอนเดรีย you look so beautiful you look so good Andrea can you please say hi Oh my god you look so beautiful I'm good how are you You look so good today
Look so good แอนนา and เมษา
We good.
เมษา
Have you seen the girls?
Um, like the day before?
The yeah.
Oh yes, we did.
Yeah.
Yeah. Oh, you you look amazing today.
Who do you like?
Um, who? Thailand. <laughs> Who do you like? Who do you like?
Oh my god, so many girls. Thailand is gorgeous.
Yeah.
Um, I feel like my top just keeps getting bigger the more I get to interact with all of them because there's so many girls with so much potential. So this is gonna be very exciting and interesting.
I see. Yeah. Can you give your top five?
Oh no, I can't do a top five yet.
No? Oh, okay, okay. It's <laughs> okay.
You, my top keeps getting bigger and bigger.
It's okay. Okay, thank you so much. Can you do a little bit pose, like sexy pose, fancy pose, please? This camera. Thank you so much. นี่นะคะทุกคน Wow. I love that energy with lollipop. That's so wow.
ว้าว
You look so gorgeous. Thank you.
เมษาเลิศมาก
Thank you. เลิศ Thank you, Mesa.
เมษาบ๊ายบาย
เลิศ
ชุดสวยนะเอ
เลิศไหมคุณเจนวันนี้
อ
she bright นะ she shine มาก
เออวันนี้ชีไบนะวันนี้สว่าง วันนี้มาสว่าง
เอ อ ชีก็บอก Thailand gorgeous นะ
วันนี้นั่งมาสว่างคุณผู้ชม
ชีบอกว่า Thailand gorgeous ด้วย ก็แบบ Thailand ก็เลิศ อืม ยังไงนางสวยขึ้น
อ่ะแสดงว่า
โอเค พิมพ์กันเข้ามาเลย
มุมต่างๆมันจะมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะ เราอยากย้ายรถคันนี้จังเลยอ่ะ
รถอันนี้ใช่ไหม
เออย้ายรถคันนี้
เพนอะไรอ่ะ คือต้องเอาออกไปแล้ว แอนนาออกมาแล้ว <gasps> ทุกคนค่ะ แอนนากำลังเดินทางออกมา ชอบตอนนอนแองจี้พูดภาษาอังกฤษมาก like passion fruit a pineapple with extra espresso shot please อย่างเงี้ยเหรอ อย่างนี้เหรอ
แล้วเมื่อวานสนุกตรงไหนรู้ไหม
ทำไมอ่ะคุณเจน
มันก็จะมีทีมประเทศอื่นเขาก็สู้เสียงเรา
สู้เสียงใช่ไหม
แต่สู้มันสู้เสียงไทยแลนด์ไม่ได้ไง
เออ เออ ก็เสียงครูเจนคนเดียวก็
ไทยแลนด์มันแบบไทยแลนด์มันเก่งเรื่องโหวตอยู่แล้วไง
เก่งอยู่แล้วใช่ปะ
ไม่
เออ
ไทยแลนด์มันเก่งเรื่อง
วันนี้ขออย่ายอมนะครูเจน วันนี้ต้องสุดๆนะ โอเค อุ๊ยตะกี้มาอีกแล้วว่า คุณธนวัฒน์สองร้อยดาว
ค่ะแม่ทำไมไม่ให้แอนนาเขาจับกล้อง
<laughs> พี่แนนอยากถือเหรอ
อ่ะ
ถือเออนั่นอยากถือให้
ไม่เอาหนูเขินพี่แนน
ไม่เลย
พี่ทุกคนพี่แนนไม่ยอมให้จีทำงาน
ไม่พี่แนนถือให้ วันนี้พี่แนนจะเป็นคนถือให้ จี้เนี่ยทำงานอ่าไม่เป็นไรหันหลังได้หันหลัง
อ่าเดี๋ยวเรากลับไปเจอพี่ที่ที่โรงแรมค่ะ
Coke Light
มา Diet Coke
Diet Coke
Diet Coke
ที่จีจีที่โรงแรม
โดม
ความจริงคน
อะไรหรอ
โดมค่ะเอา <laughs> จีจี้จีจี้อยู่นี่
อะไรงงไปหมดแล้วจีจี้อะไรแองจี้ค่ะ
โดมคือ คือแฟนเพจนี้ต้องการให้โดมทักทายค่ะ ค่ะ
โดมต้อง multitasking นิดนึง
โดม
you gotta be like
แค่
yeah
โดมเดินหนีทำไมล่ะ เออ พูดเร็ว ตลกโดมมากเขาบอก
วางไว้สิ วางไว้เธอบอกขี้เกียจไง หันมาหันมาเร็ว
โคก
เลิศอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ตกไม่ตกไม่ตกอ่ะเดี๋ยวจับให้เราหันมาพูดก่อนเลย
อ่ะหนูเอามือจับไว้แล้วก็พูดพูดคุยกับแฟนเพจหน่อย สวัสดีครับ
เขาบอกว่าหิวโอมอ่ะ
เขาชื่อโดมแหละไม่ใช่โอมเอางี้ละกันอย่าพูดผิดชื่อ
โดม ทักทายหน่อยทักทายเพจ
ก็นั่นนะ
Miss Universe Thailand หน่อย
ถือกล้องแบบ วาย ทู เค เลยนะเขาบอกคุณถือกล้องแบบ
อ่าฮะ
วาย ทู เค ไฟมาอ่ะ
อ่าเอาเอาหน้ากากออกดีๆไม่หรอกอ่ะหน้ากากออกลูกอ่ะหน้ากากออกค่ะลูกอ่ะหน้ากากออกนะคะโอเคค่ะลูกมาแม่
มือถึงตลอดนะแม่นะ
มือถือเออก็มีคนบอกว่ามือถึง
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะอ่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ อย่าเพิ่ง <laughs> ตอนนี้ขอคุยกับโดมก่อนได้ไหมคะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวจี้แบบถืออันนี้ให้
เออ
คุยกับโดมก่อนทุกคนดู
คุยกับโดมเอาใหม่เอาใหม่สวัสดีใหม่
ด้วยโดมเต้น
ได้เร็ว
เนี่ย
เออ
อ่ะโอเค ครับ โดม
จบ
อ๋อถามเอาให้ถามโอเค
ไม่เธอก็แบบ interpret พูดไปไม่ได้หรอ
Oh, are y'all no?
พูดเรื่องแบบ
พูดเรื่องอะไรก็ได้เขาถามว่าคุณน่ะใช่โดมเดอะเฟสหรือเปล่า อ๋อใช่
Baba Booey!
เอ
บ้าให
อ
้
เออ
เออเพื่อนแก
เออ งงมาก เจอปุ๊บเพื่อนปั๊บจับมือ ปุ๊บ
No, we not. We not.
Are y'all here for a tour?
No, no.
น้องโดมมีแต่คนบอกหล่อมาก
Here.
Oh.
Baba Booey!
เออ No no we not we not we not here for the tour. No, no, we not here for the tour. We not here for the tour. I'm sorry.
I know you're not.
Okay.
Baba Booey! Uh, we do a French Quarter walking tour, uh, haunted uh, crazies.
What does Baba Booey mean?
Oh my.
ฮะ
No, you, you gotta stay here.
You know what? You gotta get out of here. Welcome. What, what's your uh, what's your channel?
Thailand. Okay, I said we are Thailand channel.
Thailand, Thailand.
I like to call it Thailand.
Thailand.
Oh my god.
I made somebody laugh.
Oh my.
Thailand.
ช่วง Mister Universe
Welcome to Thailand. Uh, right, right, Shadow. We are here in the French Quarter, New Orleans.
Okay, thank you.
Yeah.
Yes, we are in the most haunted
เพื่อนเหรอ
in America. We are here.
Okay.
Witches Brew Tours. Translation?
Okay.
ที่นิวออร์ลีนส์น่ะเป็นเมืองผี
ขอโทษขอโทษ ผีแล้วหนึ่ง ไฟผีแล้วหนึ่ง
Que pasó?
Que pasa? Okay.
โอเค
Muchas gracias.
Thank you.
Okay.
Muchas gracias.
Bye.
Okay.
Como se dice haunted?
โอเค bye bye.
Okay. No no comprendo.
I gotta get to work. Good on you, mate.
เออ เออ โอเค
Mate.
The, the Australian Thailand. I got it.
ช่วงทักทายชาวนิวออร์ลีน
Y'all are the best.
อ่ามีคนถามว่าโดมเนี่ย
งง
โดมจะสวัสดีเพจจะเสร็จไหมวันเนี้ย
อ่ะสวัสดีให้จบเร็ว
สวัสดีให้จบก่อน
สงสารโดมมาก
Thailand.
Thailand
Yeah.
ใช่ครับ
ไม่มีค่ะ
จะได้
จีเอาเข้าไปเป็นจีไปสัมภาษณ์
จะจบไหม อ่ะสัมภาษณ์เอออันนี้เจ๊พูดเออ
เออจีพูดไปเออพูดไปถือคนละอันให้มันเหมือนเหมือนกันไป
สัมภาษณ์อะไร ชื่อแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
แนะนำอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
เรามาทำอะไรที่นิว เพจพูดได้ไหมพี่จี้โอเค
โอเคมาแล้ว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 
go on มาทำอะไรที่นิวออร์ลีนส์คะ
มาเป็นช่างภาพสำหรับเพจพุทธบีพุทธีครับผม
เออสนุกไหมคะนิวออร์ลีน
สนุกครับ
มากี่โมง
แล้วเออโดมได้ติดตามนางงามบ้างไหมคะ
ติดตามเราติดตามดู อะไรนะบิกินี่
ฮะ
วะเราหมายถึงรอบชุดว่ายน้ำใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
อ๋อ swimming suit round นะคะ
swimming สุดนะคะค่ะอยากดูซิกแพคโดมแล้วหนึ่ง
อ๋อ แล้ว <laughs> มีใครเป็นแบบว่า favorite candidate ไหมคะในปีนี้ ฮะ
หมายถึงเวที Miss Universe ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชอบประเทศไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอ่า
ชอบชอบประเทศไหนเป็น
ไม่ใช่เพราะว่าผมมาจากเมืองไทยอะไรนะคือไม่ไม่ไม่มีไม่มีอะไรเกี่ยวกับเมือง
เสียงโดมเบามาก
นี่นี่ทำงี้
ไทยคือ ที่ผมชอบแอนนาเสือมาก เพราะว่า เอ้ามันมัน
Yeah, so you can see your face.
อ๋อโอเคเพราะว่าอืม พี่แอนนาเขาทักทายเรา เขาทักทายพวกเราเขา
อ๋อเมื่อไหร่
ก็เมื่อวานนะครับ
อ๋อ
ที่ผมเป็นช่างภาพอ่ะ แล้วผมก็หลบตัวแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่าย
แล้ว แล้วหลบตัวทำไมคะ
ผมไม่อยากใครเห็น
กลัวเขาเห็นความน่ารัก
ความ
กุ๊กกริกตะมุกตะมุยอย่างนี้
ผมเป็นช่างภาพ
แล้วทำไมช่างภาพต้องใส่ headphone คะ
เปล่าแค่พกไว้
พกไว้ให้มันดูแบบเท
เพราะว่าเบื่อไม่เผื่อผมเบื่อ
่
ผมก็นั่งฟังฟังเพลงได้
ฟังฟังเพลง แล้วดูนางงาม พอเริ่มมาดูนางงามรู้สึกไงบ้างคะ อันนี้ชายแท้ใช่ไหมเล็บเจลหรือเปล่า
ใช่ครับผม
ชายแท้
แท้สุดเลยนะครับ
แองจี้
เออแองจี้ค่ะ
ไม่ก็ต้องถามนิดนึง เพราะว่าแบบ คือปกตินะคะ ก็ก็ต้องถามนิดนึงไงแบบอยากดูเล็บ อยากดูเล็บอ่ะต่อ
อยากดูเล็บอ่ะโชว์เล็บ
ครับ
ไม่
ก่อนโชว์เล็บก่อนดีกว่าอยากดูเล็บก็
ขอดูเล็บหน่อย
มีพาสเตอร์แล้วหนึ่ง
เอ
เออ เออ
อ like
ชายแท้มีพาสเตอร์ด้วย
อ่ะต่อ แล้วตั้งแต่มาดูนางงามรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นนะครับ
ตื่นเต้นยังไงคะ
ก็ปรับตื่นเต้นอ่ะ ก็อยากดูนะครับ
ทำไมถึงอยากดูคะ
เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่มาในเอ่อที่เมืองนอกแล้วก็มาดูนางงามนะครับ
อ๋อ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ
แล้วได้ได้ดูรอบ speech อะไรอย่างงี้ไหมคะ ที่เขาตอบคำถาม
ไม่ครับ คือเพลินนิดนึงนะครับ
คือเพลินคืออะไรคะ
คือแบบ เออเขาเรียกว่า oblivious นะครับ คือแบบ
แปลค่ะ
เหมือนมึนเมา ไม่ใช่มึนเมา
ฮะ
คือคือคือเห็น
อ๋อ อึนมึนอึนอึน
เห็นความสวยงามก็เลยมึนนิด
เออตกตะลึง
อ๋อ
นึง
พรึงเพริด
ไม่เราเราอยู่แค่ดูรอบ swimming suit แต่ว่าไม่ดูรอบ
ไม่ได้สั่ง
speech อะไรเลยเหรอ
ไม่ดูแบบวิธีการพูดของเขาอ่ะมัน
คือฉันพยายามจะให้มันออกมาดีแล้วนะทุกคน พยายามมากแล้ว
อันนี้คือความเป็นจริง
เธอต้องดูหน่อยสิอ๋อความเป็นจริงคือ honest มาก honest เฮ้ยเต้นเต้นเต้นเร็ว
อ่ะเพลงมาเพลงมาต้องเต้นโชว์เพลงมาแล้วเพลงมาต้องเต้นโชว์ว้ายแม่คุณ มีอยู่คันเดียวแหละ
ๆเอาเต้นเต้น
อ่ะโดมเต้นก่อน ไม่ให้ความร่วมมือแล้วหนึ่ง
ได้หนึ่ง
ไม่ให้เลย
ไม่ให้ความร่วมมือแล้วหนึ่ง
ตอนนี้สามพันคนดูใช่ไหมครับ
สามพันคนดูใช่ค่ะ
เขาเข้ามาดูเธอค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ
เขาบอกว่าขอดูซิกแพคโดมได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไหนอ่านเมนต์งั้น
ไม่ได้
เพราะว่าหาย
โดมอ่านเมนต์หน่อยค่ะ
อ่าอ่านไม่ได้แล้วหายไปแล้ว ตอนนี้เป็น one pack แล้วหนึ่ง
อ่
ไม่รู้ตัว
เดี๋ยวก่อนนะอ่าเอานี้ดีกว่า
เธออ่านภาษาไทยออกปะเนี่ย
ขาย เดี๋ยวก่อนนะ
ขาย
อะไรวะ
เริ่มมา
ขายเลย
ก็
ห้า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 คอคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่านให้ดีกว่า
อ่ะยืนไปเดี๋ยวอ่านให้มา
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่านให้
ฉัน ฉันว่าโดม
ฉันว่าโดมเมา
ไม่
อ่ะเธอเธอยืนยืนนิ่งๆอ่ะ
ไม่ใช่เมา
ไม่ได้เมาไม่ได้
ไม่
โอ
เมา
ได้เมา
เค
อ๋อ นี่คือปกติถูกปะ
สาม สามบวกสามคือหก
yes
สามบวกสามบวกสามคือเก้า
เออแล้วถ้าสามบวกหกคือ
สามบวกหกคือเก้า
เออแล้วถ้าสามบวกสามบวกสามคือ
เออ
เก้า
แล้วถ้าหกบวกสาม
เก้า
เก่งมากไม่เมา
เออพี่แนนหนูก็ตอบได้หนูเมาเดี๋ยวหลอกหลอกหลอกอามาต่อเดี๋ยวเดี๋ยวอามาต่อ
ละ ทำไมอ่ะเพราะอะไร
อะไรอ่ะ ลุงลังจัง
ลุงรังจัง
ลุงลังลุงลังกูจังโดมกะโดโดมรู้สึกว่าตอนนี้โดนรุงรังไหม
เป็นลุงเหรอ
ลุกไม่ใช่
ไม่รุงรังอะไร
หมายความว่าคนอื่นคนอื่นมายุ่งเราเยอะอย่างนี้ไหมวุ่นวายไหม
มันแบบวุ่นวายไหมวุ่นวายไหม
ก็ในธรรมะก็สอนว่าเราควรจะแบบเฉยๆ แล้วก็แบบเป็นปกติไปนะครับ ไม่ควรจะแบบเอ่อมีความรู้สึกอะไรแตะไม่งั้นถ้าแบบคนมาโวยวายมันทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด
เออ
เราก็จะแบบ
นี่เขาตอบ
คือไม่ไม่
สติแตก
เรื่องเดียวที่เราถามไหมเนี่ยพี่เริ่มงงนั่น
ไม่คือโดมรู้สึกว่าการโดนแบบอย่างเงี้ยคือวุ่นวายวุ่นวายไหม
การที่เราโดนสัมภาษณ์มาจู้จี้เนี่ยวุ่นวายโดมไหม
จริง มันก็นิดนึงเพราะว่า
อ่ะนิดนึง
อ่ะ
โดมอ่ะ
อ่ะเลิก
จบไปแล้ว
เลิกเปลี่ยนเปลี่ยนคนเลิกครับผมจบจบ
ทุกคนกลับมาที่จี้ต่อนะ
มาที่
คะ เพราะว่ามันลุงลังโดมนะคะ
จี้ เออ
โอเค
โดมไม่เข้าใจนะคะเขาว่าลุงลังแต่ว่า
อ่ะมาอ่านอย่างช็อตเขาบอก
ขอบคุณข้อมูลและภาพสวยๆ จากเพจ Miss Universe Thailand ที พี เอ็น Global พูดได้ไหมพี่จี้ และ Miss Universe ด้วยนะคะ